Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์นางนะคะ อยู่ที่เอกออโต้คาร์นะคะ วันนี้นางก็มีรถกระบะพันแกร่งพร้อมลุยทุกการเดินทางนะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ Isuzu All New D-MAX Blue Power Highlander Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ปี สองพันยี่สิบ เกียร์ธรรมดา ค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย เท่านั้น บอกเลยว่าผ่อนถูกมากๆเลย และที่สำคัญออกง่ายอนุมัติไวต้องที่เอกออโต้คาร์เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปชมตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นที่ลงตัวนะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์เทารอบคันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะก็เป็น signature อยู่แล้วนะคะ เป็นโลโก้ของ Isuzu นะคะแบบโครเมียม ไฟส่องสว่างคู่หน้านะคะ มาเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านล่างก็จะมีส่วนของไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีกด้วยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของตัวล้อของเขาเนี่ยค่ะก็จะเป็นล้อแม็กใหม่นะคะ ของขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ตัวยางสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะคันนี้ signature อีกหนึ่งอย่างของเขาก็คือเป็นตัวกระบะแบบ Open Cab นั่นเอง หรือว่าตัวกระบะ cab เปิดได้สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปดูกันต่อในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านท้ายของเขาเนี่ยคะแน่นอนนะคะออกแบบมาได้ดุดันมากๆเลยนะคะ เป็นทรงสปอร์ตเท่ไม่ซ้ำใครนะคะ ด้วยชุดแต่งกันชนท้ายนะคะ สวยมากๆเลย มือจับประตูนะคะเป็นแบบโครเมียมและยังมาพร้อมกับกล้องด้านหลังนะคะ ที่เพิ่มความสะดวกสบายและเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ติดบนหลังคาเลยนะคะ ตัวกระบะแม็กเลเนอร์บอกเลยว่าใหม่พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ เป็นรถกระบะปีใหม่ไมล์น้อยสภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ แต่ว่าค่างวดแบบเบามากๆเลยนะคะ ไปดูกันต่อนะคะในส่วนของภายในตัวรถแน่นอนนะคะ ภายในของเขาออกแบบมาเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะ มาด้วยลุคสีดำเข้มเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำออกแบบโอบกระชับรับสรีระนั่งได้สะดวกสบายค่ะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถปรับโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ตัวพวงมาลัยนะคะ โทรเข้ารับสายนะคะ หรือว่าใช้ speakerphone ได้อีกด้วยค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของแผงควบคุมกลางนะคะ แน่นอนนะคะคันนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอระบบ touch screen นะคะ หรือว่าสัมผัสนั่นเองนะคะ มีเครื่องเล่น ซี ดี วิทยุ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ และสามารถเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้อีกด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะหก speed นะคะ หรือว่าเกียร์กระปุกที่เราเรียกกันนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ค่ะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลพร้อมไปกับคุณลูกค้าในทุกๆที่แน่นอนนะคะ หากใครที่สนใจนะคะ Isuzu All New D-Max Blue Power Highlander Cab คันนี้นะคะ ก็ค่างวดอยู่ที่ หมื่น เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญใช้เงินออกรถเพียงแค่ศูนย์บาทค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีรายจ่ายค่าจัดค่าโอนภาษีพรบแถมฟรีประกันภัยอีก หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ ลูกค้าที่ดูอยู่อยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ส่งมอบรถฟรีทั่วประเทศ หากใครที่ดูอยู่นะคะ สนใจติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นมาด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะนางต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วจะเจอกันใหม่ในรีวิวคันหน้านะคะ ว่าจะเป็นคันไหน อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ